สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันประวีณมัย บ่ายคล้อยกับช่วงเวลาของข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาในช่วงนี้นะคะ Thai PBS เราจะไปติดตามบรรยากาศในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากหลายจุดนะคะในกรุงเทพนั้นมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองในหลายพื้นที่ค่ะจุดใหญ่ก็คือที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะขณะที่อีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณสนามหลวงนอกจากจะมีการทำบุญตักบาตรตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปค่ะพุทธศาสนิกชนก็จะได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลจากที่บริเวณสนามหลวงนะคะซึ่งเรามีผู้สื่อข่าวอยู่ทั้งสองจุดทั้งคุณนริศราคินิมานและคุณบรรวิสาทินวัฒน์นะคะส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคืนนี้คุณผู้ชมติดตามกับ Thai PBS ค่ะเรามีการถ่ายทอดสดการแสดงดนตรีออเคสตราไปถึงช่วงของการเข้าสู่ปีใหม่ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีบรรยากาศในหลายจังหวัดทั้งที่เชียงใหม่และที่จังหวัดตากบริเวณเขื่อนภูมิพลซึ่งทางจังหวัดนั้นเลือกใช้เป็นสถานที่จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะราชประสงค์นั้นถือว่าเป็นจุดใหญ่จุดหนึ่งที่มีการจัดงานเฉลิมฉลองก้าวเข้าสู่ปีใหม่เป็นประจำทุกปีนะคะที่เจ้าหน้าที่เข้มงวดเป็นพิเศษก็คือการตรวจตราความเรียบร้อยและการป้องกันเหตุรุนแรงซึ่งมีการเข้มงวดตรวจตรากันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่นในขณะนี้กับคุณนริศรากินิมานรายงานสดจากแยกราชประสงค์ค่ะคุณนริศราคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณประวีณมัยค่ะกิจกรรมในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างที่คุณประวีณมัยได้บอกไปนะคะว่าที่ราชประสงค์โดยเฉพาะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นั้นเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดของการจัดงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งแม้ว่างานยังไม่มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าก็มีสีสันบนเวทีย่อยต่างๆได้เริ่มขึ้นบางส่วนแล้วค่ะขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยที่หลายๆคนอาจจะเป็นกังวลนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปสอบถามกับตำรวจรวมถึงความมั่นใจในการเตรียมความพร้อมการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาร่วมงานก็บอกว่าวันนี้ตำรวจแล้วก็ทหารนั้นได้กระจายกำลังมากกว่า ห้าพัน นายนะคะดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบการจัดงานค่ะ นี่เป็นภาพกำลังตำรวจในเครื่องแบบส่วนหนึ่งที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยรอบการจัดงานในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนนี้นะคะกำลังตำรวจวันนี้ทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า สองพัน นายซึ่งนอกจากตำรวจแล้วยังมีกำลังทหาร หนึ่งพันห้าร้อย นายและเทศกิจกรุงเทพมหานคร สองพัน นายทั้งหมดกระจายกำลังรอบพื้นที่ด้านของพลตำรวจตรีอนันต์ศรีหิรัญนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของการจัดงานวันนี้ว่ามีความพร้อมเต็มที่ซึ่งมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยก็มีเส้นทางเข้าออกฉุกเฉิน สี่ จุดมีตำรวจจากกองร้อยควบคุมฝูงชนดูแลไฟส่องสว่างชัดเจนส่วนข่าวความไม่สงบเรียบร้อยก็ยังไม่พบจึงขอให้ประชาชนไว้วางใจ ซึ่งตำรวจนั้นจะมีการเพิ่มวงรอบในการตรวจถี่ขึ้นจากจำนวนผู้ที่จะเดินทางมาร่วมงานในพื้นที่นี้โดยเชื่อว่าตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะมีผู้เดินทางมาร่วมงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ไปรอบบริเวณ ที่จัดงานที่ถนนราชดำริเนี่ยรัศมี สี่ร้อย เมตรนะครับทุกทิศทุกทางคือทางนี้ก็ยันถึงถนนชิดลมตอนนั้นก็ถึงโฟร์ซีซั่นนะครับถึงแยกเฉลิมเผ่าตอนนี้ก็คลองแสนแสบ นะครับทั้งสุนัขตำรวจทั้ง อี โอ ดี ก็ได้ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็เรียบร้อยครับไม่มีไม่มีอะไรผิดปกติ
การตรวจค้นอาวุธนะคะรวมถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยมีการกระจายกำลังตรวจค้นตามจุดต่างๆมากกว่าสิบจุดด้วยกันค่ะซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้จัดงานนะคะขณะที่บริเวณของโดยรอบงานนั้นก็ไม่พบว่ามีถังขยะอยู่เลยค่ะ ภาพของทหารสามเหล่าทัพที่ลงพื้นที่ดูแลความปลอดภัยนะคะแผนการรักษาความปลอดภัยในคืนนี้ในปีนี้นะคะก็จะรัดกลุ่มเพิ่มมากขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการนำรั้วเหล็กมากั้นทางเดินทางเข้าออกทั้งสองด้านคือทั้งบริเวณของแยกราชประสงค์และแยกประตูน้ำมีการนำสุนัขตำรวจหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี กระจายตรวจสอบสิ่งผิดปกติตามจุดต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังตรวจสอบจุดอับเช่นบริเวณของใต้ลานกิจกรรมซึ่งมีรั้วลวดหนามแผงเหล็กกั้นชัดเจนหากผู้ที่จะเดินทางมาร่วมงานนับถอยหลังในคืนนี้นะคะมาตรการตรวจอาวุธจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็ในทางเข้าออกทุกช่องทางที่ทางห้างกำหนดไว้เท่านั้นค่ะและจากการที่ทีมข่าวสำรวจนะคะพบว่าไม่มีการตั้งถังขยะไว้แม้กระทั่งถุงพลาสติกใสทีมข่าวได้สอบถามประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานก็บอกว่าไม่เป็นกังวลและมั่นใจในการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ที่นี่นะที่ข่าวลือก็มองว่าจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีค่ะ ตั้งแต่ก่อนเข้างานเลย เขาก็จะตรวจกระเป๋าอะค่ะ ตั้งแต่ก่อนเข้าเลย แล้วก็เข้ามาภายในงานก็จะมีเจ้าหน้าที่คุมตามจุดต่างๆ ค่ะ อย่างรอบรอบห้างบริเวณห้างเลย ก็ให้คนไทยทุกคนนะคะ เข้มแข็งค่ะ ก็อย่างที่ผ่าน แบบว่าประประสบภัยน้ำท่วมกันมา คนไทยก็ช่วยๆกันนะคะ จนผ่านมันไปได้ค่ะ ก็ให้คนไทยเข้มแข็งเข้มแข็งค่ะ สู้ๆค่ะ
นี่เป็นสภาพการจราจรบริเวณของถนนราชดำรินะคะเป็นเส้นทางหลักของการจัดงานสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาร่วมงานนะคะตั้งแต่แยกประตูน้ำมุ่งหน้าแยกราชประสงค์มีการปิดการจราจรตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปโดยเบื้องต้นตำรวจจะปิดหนึ่งช่องทางก่อนและจะขยายปิดเพิ่มเติมจากจำนวนคนที่จะเดินทางมาร่วมงานนะคะโดยจะปิดใน ตั้งแต่ บริเวณของแยกประตูน้ำนะคะไปจนถึงหน้าโรงแรมเอราวัณค่ะส่วนถนนพระรามที่หนึ่งนะคะจากหน้าห้างพารากอนนะคะมุ่งหน้าราชประสงค์ก็ไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเช่นกันค่ะ ขณะที่การตรวจสอบกล้องวงจรปิดณขณะนี้นะคะมีการเตรียมกล้องวงจรปิดมากกว่า สี่ร้อย ตัวนะคะอยู่บริเวณรอบจัดงานโดยเฉพาะบริเวณเวทีเองนะคะมีมากกว่า ยี่สิบ ตัวเลยทีเดียวค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะยังมีการตรวจสอบมุมกล้องต่างๆนะคะหากกล้องไม่สามารถบันทึกได้ถึงก็จะมีการเพิ่มกำลังตำรวจบริเวณจุดต่างๆเพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยอย่างรัดกุมค่ะคุณประวินามัยคะ
ค่ะขอบคุณคุณนริศรานะคะที่บริเวณแยกราชประสงค์นั้นถือว่าเป็นจุดใหญ่ของการจัดงานซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยนะคะนอกจากบริเวณนี้ยังมีจุดอื่นๆโดยเฉพาะจุดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากและจุดที่เป็นย่านธุรกิจด้วยนะคะที่จะต้องเน้นเรื่องการดูแลความปลอดภัยเป็นพิเศษค่ะขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งนะคะที่บริเวณสนามหลวงคืนนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดต้องการจะไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะที่สนามหลวงจะมีการจัดงานที่นั่นค่ะซึ่งตลอดทั้งวันก็มีผู้ที่เดินทางมาที่สนามหลวงหลายคนบอกว่าปีนี้เป็นปีที่คนไทยนั้นเผชิญกับวิกฤตโดยเฉพาะกับภัยพิบัติธรรมชาติจากน้ำท่วมใหญ่นะคะหลายคนจึงหวังให้ประเทศไทยนั้นฟื้นฟูแล้วก็มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับคนไทยนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณบรรวิสาทินวัฒน์รายงานสดจากบริเวณสนามหลวงค่ะคุณบรรวิสาคะเชิญค่ะ
คุณประวินามัยคะนี่เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วค่ะที่งานสวดมนต์ข้ามปีถูกจัดขึ้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะนั่นก็เพื่อให้ชาวไทยได้ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยการสร้างมงคลให้กับชีวิตค่ะนอกจากนี้ยังถือได้ว่าเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ นอกจากนี้ค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นะคะยังถือได้ว่าเป็นปีครบรอบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ ประชาชนชาวไทยเริ่มทยอยเดินทางมาต่อแถวร่วมลงทะเบียนเพื่อร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมงานจะได้รับแจกหนังสือสวดมนต์และดอกบัวเพื่อร่วมในพิธี สำหรับกำหนดการสวดมนต์ข้ามปีจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะโดยมีพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตและพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์มีการแสดงทางวัฒนธรรมจากศิลปินไทย การบรรยายธรรมสวดมนต์ดีอย่างไรโดยพระราชธรรมวาทีวัดประยูรวงศาวาสและการสวดมนต์ข้ามปีจะเริ่มขึ้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานค่ะซึ่งประชาชนจะได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปีก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ไปจนถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาค่ะ สำหรับการสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับกรุงเทพมหานครมหาเถรสมาคมและภาคีเครือข่าย สามสิบ องค์กรร่วมกันจัดขึ้นค่ะ ประชาชนได้ร่วมกันสักการะพระพุทธนวราชบพิตรพระประจำกรุงเทพมหานครที่แต่ละปีจะอัญเชิญมาปีละครั้งจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครมาประดิษฐานณท้องสนามหลวงเพื่อให้ชาวไทยสักการะขอพรไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ ก่อนที่จะอัญเชิญกลับศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังอัญเชิญพระพุทธรูปดังจากเก้าวัดจากทั่วประเทศมาให้สักการะและส่งน้ำด้วย ประชาชนบางส่วนค่ะยังร่วมกันเดินเวียนขวาเพื่อสักการะพระทันตธาตุที่อัญเชิญมาจากราชอาณาจักรภูฏานมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวบริเวณท้องสนามหลวงฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะเปิดให้สักการะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาซึ่งคืนนี้ประชาชนก็สามารถเข้าสักการะได้จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ครอบครัววิชาเรืองค่ะเลือกที่จะทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เหมือนเช่นทุกปีโดยให้เหตุผลว่าให้คุณค่าทางจิตใจแทนการท่องเที่ยวหรือสังสรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ที่ไทยต้องพบกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่
ทำทุกปีครับ เชื่อว่าการทำความดี ปีใหม่อย่างนี้ก็ต้องไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ชอบ ก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขครับ มีความสุข การเงินการงานมั่นคง แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ให้มีแต่ความสุขเข้ามาเรื่อยๆ ตลอดปีครับ
ก็มาทุกปีค่ะ แต่ว่าแต่ว่าทุกปีก็ไปแถววัดพระแก้ววัดอะไรเพราะว่าเขายังไม่ได้เอาพระทันตธาตุมาที่นี่ แต่ก็มาไหว้ทุกปีค่ะ ค่ะ ก็แบบว่ามันมันเป็นเรื่องที่ว่าทำให้จิตใจเราสบายแบบแบบว่ายังไงล่ะมันทำให้จิตใจเราสบาย มันมองอะไรไปก็ดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีความทุกข์ความเครียดอะไรแล้วก็ไหว้พระแล้วเราก็สบายใจ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่บริเวณศาลหลักเมืองครอบครัวจูเจริญเดินทางมาจากสุขุมวิทหกสิบสองตั้งใจมาสักการะศาลหลักเมืองซึ่งปฏิบัติเป็นประจำทุกปีในช่วงปีใหม่ค่ะโดยเชื่อว่าการได้มากราบขอพรศาลหลักเมืองนั้นจะเป็นการสร้างรากฐานให้มั่นคงและขอให้ประเทศไทยพ้นจากเหตุการณ์อุทกภัยตลอดปี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยได้นะคะ บางคนไม่เชื่ออย่างเงี้ยแต่หนูเชื่อ ค่ะมาขอพร ก็เรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องลูกสาว ลูกสาวอยู่เมืองนอกก็ขอให้เขาแคล้วคลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอค่ะ ให้แบบประเทศชาติอยู่เย็นเป็นสุขอะไรไม่ให้เกิดอัคคีภัยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับศาลหลักเมืองนั้นจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะคืนนี้ตลอดทั้งคืนเพื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ขณะที่นางกนกรัฐประพันธเสนผู้ค้าดอกไม้บริเวณหน้าศาลหลักเมืองบอกนะคะว่าบรรยากาศในการภาพรวมที่ศาลหลักเมืองปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงาต่างจากปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งจะมีประชาชนเดินทางมาสักการะศาลหลักเมืองมากกว่านี้อาจเป็นเพราะผลกระทบจากน้ำท่วมส่งผลให้ราคาดอกไม้สูงขึ้น อย่างดอกบัวที่ใช้สักการะผู้ค้าต้องไปรับมาจากอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปีนี้ทำให้ต้องซื้อดอกบัวถึงดอกละสิบบาทแต่ว่ายังขายในราคาปกติค่ะแม้ว่าจะได้กำไรน้อยแต่ก็เห็นใจคนไทยที่ต้องประสบอุทกภัยและเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จึงไม่ขึ้นราคาค่ะ สำหรับพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะคะจะเริ่มขึ้นในอีกประมาณสองชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะและคาดว่าคืนนี้จะมีผู้เข้าร่วมงานเต็มมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ร่วม สามหมื่น คนค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งใจจะเดินทางมาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีในคืนนี้ที่ท้องสนามหลวงยังมีโอกาสเดินทางมาได้นะคะด้วยการแต่งกายด้วยสีสุภาพค่ะนอกจากนี้ยังควรอาศัยรถโดยสารสาธารณะแทนการนำรถส่วนตัวมาจะสะดวกกว่าค่ะคุณปรวินามัยคะ
ค่ะขอบคุณคุณบรรวิสานะคะส่วนที่บริเวณจังหวัดตากปีนี้จังหวัดตากมีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จัดงานที่บริเวณเขื่อนภูมิพลนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงของเขื่อนนะคะซึ่งคุณจตุรงค์แสงโชติกุลติดตามบรรยากาศอยู่ที่นั่นค่ะพบว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากยังคงเดินทางไปที่เขื่อนภูมิพลเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงรวมถึงพักผ่อนกับครอบครัวนะคะขณะเดียวกันผู้ที่อยู่ท้ายเขื่อนเป็นชาวบ้านที่หากินอยู่บริเวณริมเขื่อนนั้นก็ยัง